ถ้าธนบัตรสภาพนี้นะคะ ขายไม่ได้ค่ะนะคะอาจจะเอาให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ธนบัตรนะคะแลกได้แล้วนี่ขาดแล้วด้วยนะคะ ธนบัตรใบนี้นะคะ เป็นธนบัตรที่ชำรุดนะคะ เป็นธนบัตรที่ระลึกไม่สมบูรณ์ค่ะชำรุดนะคะ อันนี้แลกได้ค่ะ แลกได้เป็นนัดแลกให้นะคะ จริงๆก็ปกติแล้วคือถ้าถามว่ารับซื้อไหมไม่รับนะคะ แลกได้เท่าหน้าธนบัตร
ก็ยังไม่ออกมาเนี่ยนะครับ
แต่ก็ไม่ไม่ต้องส่งมาแลกนะคะ เป็นภาระที่ป้านาถแลกไว้นะคะ เยอะมากตอนนี้นะคะ เป็นภาระเพราะ
นะครับว่าการที่ทนายเข้ามาแจ้ง
ยังไม่มีโอกาสได้เอาไปคือเอาไปเข้าธนาคารค่ะเนี่ยเอาเข้าธนาคารได้อย่างเดียว ฝากนะคะ แลกไม่ได้นะคะ ธนาคารเขารับฝาก
เราไปพร้อม
นะคะ ให้รู้ทั่วกันนะคะ แบงค์แบบนี้นะคะ แบงค์ที่ระลึกไม่สมบูรณ์นะคะชำรุดมีขาดค่ะ และไม่มีปกนะคะ นะคะเขาคงพับใส่กระเป๋าอะค่ะ เป็นสิริมงคลเป็นขวัญถุงอะไรเงี้ยนะคะ เป็นแบงค์ที่ระลึกครองราชย์หกสิบปีค่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะคะ ไม่ซื้อนักสะสมไม่ไม่ซื้อแน่ เพราะตอนนี้ที่มีปกพร้อมสมบูรณ์ก็ราคา ถูกมากค่ะ ถูกมากจริงไม่ถึงร้อยบาทขายกันนะคะ น่าเสียดายเนาะ ของตอนนี้นะคะ ราคาที่จองมาร้อยหนึ่งขายต่ำร้อยหมดเลย ที่ที่ราคา ราคาตามหน้าปกอะค่ะ ตามหน้าธนบัตรอันนี้นะคะ หน้าธนบัตรคือหกสิบบาท ใช่ไหมคะ คือเขาการันตีว่าหกสิบก็คือไม่ต่ำกว่าหกสิบแน่นอน ก็ได้แค่นั้นนะคะ หน้าหน้าแบงค์ค่ะหกสิบบาท ดีนะคะว่ามีราคาการันตีไว้หกสิบบาท ถ้าไม่มีราคาการันตีตรงนี้นะคะ จะขายกันไม่ได้เลยแหละ ค่ะนะคะ ตามนี้ไม่รับซื้อนะคะทุกคน